ยังเววางวาเวอยู่คนเดียวมัน
ก็วันนี้นะครับที่พอรู้ว่าจะมาเป็นบาริสต้านะครับก็รู้สึก แปลกใจนะครับเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมาทำกาแฟวันนี้แล้วก็ไม่เคยทำกาแฟมาก่อนคืออยู่ที่บ้านนี่ก็ชงแค่กาแฟแบบว่าสำเร็จรูปง่ายๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้มาเจอเครื่องจริงๆเลยที่แบบว่าราคาแพงด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็แบบมันเป็นเครื่องที่เขาใช้กันจริงๆในแบบอุตสาหกรรมที่เขาร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็แบบรู้สึกว่าอยากจะทำเพราะว่าผมว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็มันมีเสน่ห์ในการทำกาแฟมันแบบว่าอย่างเวลาดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหมเป็นแบบนักกาแฟมาเอ้ยอะไรเงี้ยผู้ชายก็จะดูอะไรกับสาวก็จะกรี๊ดอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีแบบว่า moment แบบนั้นบ้างเลยว่าทำกาแฟก็มีคนมาคอยดูมาคอยกรี๊ดอะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่าน้องๆมันกรี๊ดกันอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะครับส่งข้อความมาบอกเลยถ้าเกิดกรี๊ดอยู่นะจะได้ดีใจอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็นะครับ <clears throat> ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะ รู้ว่าวิธีการทำกาแฟเป็นยังไงเนี่ยก็ไปเรียนได้เขามีเป็นคอร์สเลยนะบอกว่า จะเป็นบาริสต้าที่ดีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากและอย่างเมื่อกี้ที่รู้มาเนี่ยคือเวลาชิมกาแฟเนี่ยมันมีแบบว่าโอ้โหต้องดมกลิ่นต้องรู้ถึงแบบว่าเสียงช้อนเคาะกับแก้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยของกาแฟที่แบบอย่างอื่นอาจจะไม่มีนะฮะก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอยากเปิดร้านกาแฟเหมือนกันถ้าใครอยากกินกาแฟฝีมือพี่ญี่ปุ่นนะครับรอนะฮะ อีกไม่กี่ปี5 ปี 10 ปีรอไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่รอมีโอกาสและมีเงินทุนก่อนนะครับหรือว่าถ้ามีนายทุนดูอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นบาริสต้าให้เลยถึงร้านนะฮะใครสนใจนะครับก็รอนะครับแล้วก็ลองไปดูแล้วกันนะครับการทำกาแฟอย่างนี้ผมว่าน่าสนใจมากครับ
ยอมให้คุณ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง